ท่านผู้มีเกียรติครับ พระเอกหนุ่มตีที่ถูกยกให้เป็นสามีแห่งชาติ เจมส์มา และหวานใจตัวจริงพายรินรดา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ใครไม่มาไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมเจมส์มามาครับ
วันนี้พายเองก็มาเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็วันนี้เราสองคนนะคะ รับหน้าที่ประกาศรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมค่ะ
ใช่ครับ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งนะครับ ผมเข้าใจเลยว่ากว่าจะสร้างตัวละครขึ้นมาได้เนี่ย เราต้องทุ่มเท เราต้องทำการบ้าน เราต้องจินตนาการหลายแบบมากๆกว่า เราจะได้ character หนึ่งขึ้นมานะครับ ผมก็อยากจะแสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้าร่วมวันนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยเข้าชิงรางวัลนี้เหมือนกัน และจำได้เลยว่าแค่เราได้เข้าชิงเนี่ย เราก็มีความสุขและภูมิใจมากๆแล้วครับ แล้ววันนี้ผมตื่นเต้นยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าผมได้มาประกาศรางวัลนี้คู่กับน้องพายครับ น้องพายครับ
ค่ะ
มีนักแสดงชายในดวงใจไหมครับ ที่ไม่ใช่ผมนะครับ
มี อ๋อ รู้ทันอีกแล้ว
ครับ
มีค่ะจริงๆต้องบอกว่าวันนี้พี่ๆที่เข้าชิงทุกท่านนะคะ เป็นนักแสดงในดวงใจของพายทุกท่านเลยค่ะ และผู้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมแบบ long form ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ เจตพิพัฒน์ ติลพรพัฒน์จากละครเรื่องรักร้าย ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
คุณช่วยนั่งรถไปหาอะไรอร่อยๆกินเป็นเพื่อนผมหน่อยสิ
ใจเย็นน้องชาย นี่เราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหม
ใครน้องมึง
เดี๋ยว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 เราพวกเดียวกันนะ พี่ทำงานให้พี่สอน
แต่ไม่ได้ทำให้กูไง
นวัฒน์ กุลรัตนรักษ์จากละครเรื่อง VIP รักซ่อนชู้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องวัน 31
พี่ขอโทษจริงๆเลย มัน
ธนวัฒน์ วัฒนภูติ จากละครเรื่องพรหมลิขิต ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3
ลูกพูดจาแรงเกินไป
<laughs> พ่อฤทธิ์แม่ปริกมิคลายรักจากลูกหรอกหนา อย่าได้กังวลเลย
ข้าจักเจิมให้เอ็งเลยนะ ถือว่าข้าแต่งให้เอ็งนะไอ้ฤทธิ์
โทนี่รากแก่นจากละครเรื่องบุษบาลุยไฟออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
กับกระผมคุณโป้ปลดมดเท็จ ตัดเส้นทางทุกทาง สร้างผนังทองแดงกำแพงเหล็กสวมชุดเกราะราวกับจะออกรบ แต่กับพวก เจ้าคนนายคนเหล่านั้น คุณกลับถอดชุดเกราะออก เปลือยเปลือกให้เขาเห็นถึงเนื้อใน ว่าสักกวา เจ้ยเจ้า หวังจะให้เขามาประมูลเอาตัวคุณไปใช่หรือไม่
อนันดาเอเวอริงแฮมจากละครเรื่องเกมรักทรยศออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง3
เพราะคุณเป็นคนอย่างนี้ไงผมถึงทนอยู่กับคุณไม่ไหวชอบเอาแต่ชนะคนอื่นคิดว่าตัวเองเหนือกว่าทุกคนอ๋อคุณหมอเจนคนเก่งช่วยเหลือคนอื่นจนลืมเช็คซะเองว่าคนที่ป่วยอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะคือตัวเอง
หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าคุณบ้าไง ดูสิทุกอย่างที่คุณทำมาตั้งแต่เมื่อวานมาถึงวันนี้มีแต่คนบ้าเท่านั้นเขาทำกัน
คุณว่าฉันบ้าเหรอ
ใช่ ใช่ครับ คุณมันบ้าครับที่รัก
ตอนนี้นะคะผลอยู่ในมือของพายแล้วค่ะตื่นเต้นมาก และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทลองฟอร์มได้แก่ คุณอนันดาเอเวอริงแฮมจากละครเรื่องเกมรักทรยศค่ะ
แต่วันนี้พี่อนันดาไม่สามารถมาร่วมงานได้นะครับพวกเราขอรับแทนนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะคร
ยินัดีด้วยนะคะ
บ